การตรวจ ATK เนี่ยถ้าเกิดว่าผลบวกนะคะว่าติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยต้องมาดูค่ะว่าต้องทำยังไงบ้างทำง่ายๆเลยค่ะ3วิธีง่ายๆเลยค่ะช่องทางใดช่องทางหนึ่งเท่านั้นนะคะก็คือท่านอาจจะโทรสายด่วนสปสช.ก็ได้1330แล้วก็กด14ค่ะนี่คือช่องทางแรกส่วนช่องทางต่อมาท่านอาจจะลงทะเบียนด้วยตัวเองผ่านทาง QR Code หรืออาจจะแอดไลน์ของสปสช.เพิ่มเพื่อนให้พิมพ์คำว่า @NHSO หรือสแกน QR Code ของสปสช.ก็ได้นะคะท่านก็สามารถติดต่อได้ถ้าเป็นต่างจังหวัดท่านสามารถติดต่อสถานพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านหรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านได้ทันทีแต่ถ้าหากว่าไม่สะดวกก็ติดต่อ3ช่องทางข้างต้นได้เลยค่ะช่องทางใดช่องทางหนึ่งเท่านั้นเจ้าหน้าที่นะคะจะมีการจับคู่สถานพยาบาลให้กับท่านแล้วก็ดูแลติดต่อกันภายใน6ชั่วโมงไม่ต้องใช้ผลตรวจ
ค่ะ
RT-PCR ถ้าท่านตรวจออกมาแล้วเป็นบวกนะคะซึ่งถ้าหากว่าภายใน6ชั่วโมงเนี่ยยังไม่สามารถติดต่อได้บางทีเนี่ยสายอาจจะไม่ว่างท่านอย่าเพิ่งร้อนใจนะท่านรอสักครู่เดี๋ยวเขาจะมีการบันทึกข้อมูลอัตโนมัติเลยแล้วเขาเจ้าหน้าที่เนี่ยจะโทรกลับหาท่านนะคะสายด่วน1330ท่านก็โทรใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ค่ะกรณีที่ติดต่อไปแล้วนะคะสายไม่ว่างอะไรแบบนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับค่ะแล้วก็ให้ติดตามอาการของตัวเองนะคะเวลาที่
ค่ะ
ดูแลตัวเองเนี่ยก็คือติดตามอาการด้วยวิธีวิดีโอคอลวันละ1ครั้งนะคะแล้วก็วัดไข้ด้วยเครื่องวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วนะคะแล้วก็ยังมีการรับประทานยาฟ้าทลายโจรแล้วก็ยาพื้นฐานอื่นๆที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ยแนะนำไว้นะคะมีการส่งอาหารให้วันละ3มื้อซึ่งถ้าหากว่ามีอาการเปลี่ยนแปลงแจ้งหน่วยบริการทันทีค่ะเพราะว่าเขาจะส่งเจ้าหน้าที่มารับท่านไปรักษาต่อในโรงพยาบาลนี้กรณีที่ท่านดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านนะ
ค่ะ
ก็ต้องปฏิบัติตามนี้แหละค่ะแล้วก็เมื่อท่านมีอาการรุนแรงขึ้นนะคะแจ้งเจ้าหน้าที่ปุ๊บเจ้าหน้าที่เขาก็จะส่งรถมารับท่านไปรักษาต่อในระบบของการรักษาในโรงพยาบาลต่อไปค่ะ